บันนี้เป็นวันที่9มิถุนายน2568ซึ่งเป็นครั้งที่40ที่ข้าพเจ้าเปียววันที่สานขอถวายเสียงสวดสายายระสุภผลิตและมุนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆพูชาและอริยบูชาแด่หวป่อาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้มามีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขละพยัญชนะให้บุสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทกล่าวพระราชนาใอรหัสมมาสัพพโตผักวาพุทธธรมภควันตังพิวาทมิสวากขาโตภควัตังห์ธรรมนมสะสามิสุปฏิปันโนภควันตัวสาวกสังกสังคังนามมามิสองบทูชาพระพีที่นาอรหันสมมาสพโตสุจีรังพินพุตกในหิธลมานธานิระมีหิจติสติยวชีวังอหัพุทธธรรมังสามังสรนัคตวุเชมิรัตนตยังธรรมังราีโสตินาสามบทสวชนมเทวดาสมัญาจักวาเววดตคต เทวตาสัทธมมุนีราชสตาสุนันตุจัขโมขทางตะเคกันเมจเกคิริศิกขะละเตเนทริเควิมาเนติเประเถจะทมิตรู้ว่านักหาเนเคหาตถุไมฮิเคตเตภูมาเจียนตุเทวชลทะละวิสัมมยคขมนาคาใิตาสติเกยังมุนีวราวัชังสาธาอวเมสุนันตุธรรมสวรการุอยาัมพัฒตาธรรมสวรการุยัมพัฒณาธรรมสวรรการยัมพัตา สีบทสวดบุพเพภาคะนมกานนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสด้วยสี่บทสวดใจเจรณคัมภีรปาถาพุทธังจรณังกฉามิธัมมังเรณังกฉามิสังฆังเรณังกฉามิทุติยัปปิ พุทธังสรณังขจามิทุติยมปิธรรมมังสรณังขจามิทุติยมปิสังฆังสรณังขจามิทุติยมปิพุทธังสรณังขจามิทุติยมปิธรรมมังสรณังขจามิทุติยมปิสังฆังสรณังขจามิหกบทเสวสัจจร리ยาคาถานัตติเมสระนังอัญญพุทธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหกตุจัคาถานนัตติเมสระนังอัญญธรรมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหกตุจัปปทานัตติเมสระนังอัญญสังโฆเมส เจ็ดบทตัวติรัตนนปนามัคคถาพุทธังนาเมรัตนปาุตตะถลีรัิตังธรรมเณนาเมรัตนปาุตตะวิสุทธิสารังสังฆังนาเมรัตนปาุตตะสุสีรทิฏฐิเอตังนาเมติรัตนังรัตนันตยะวะหังสัมมาสัมโมสัพพิตตะัตถุวิเศษสปูตังอัญโยยามยุตตะคุณโยคะวะสัพพวัตตังอสุมิตยัมหิปิตะเทวัฏฐาติทันเตเอตังวินาสัทธิส รสมะสัมเวนะโลเกกถาจิตจัจจิเรจจะปตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอธิทุตทัต ตถังวินยุหิปันธิตะชะเนหิวิชันยะรูปังโลรกรัมหิเกหิจิกะทันจุปะลพเนียังเกสันจิสุถุวิทิตังคุณะกายตายะนามเมหิเยวะชนะตายะสุวิสตัมปิสมุป,ปัสจังนามัสีสุทธะภาษาทะฐานัางบุญ,ญัติการณมะสม,มุตตมะปุณณภูมังทุกขาปามุจจา นะมุขสระนังคตานังปูชาระเอสุปราบังอภิปูเชเนยังนิพานาสัชิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเลสมะระโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสะเรหุปเสวนียยงปาเนหิจาปิสระนังคมะณียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสระนังคตังห่ะ รัตินทิวังคณะเนสุณมัสสมนาปูเชมะจาปีสสตังสุปัสสันนะจิตตาตัฐานุป,ปาริจริยาสทารตาจากบุญเยนะตถาสเกเต,เตนะสขีภเวมุเตเชนะตัสัะจ,จักสาปิสุวัติโอตุโยเจทะธรรมวินัยัมหิปะมาณนะภูโตโรกุตราภิสม,มิยนิยโตพุทธสุโพชัง ตโสปนิสะยะจะยยะอยามปิโหติโหตุวัตถุตะเยประิจิโตสุป,ปัสาทกาโร 8นามการาสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมลาปะกตโตสามังวะพุทโธสขโตวิมุตโตมารัสสะปะสาวินิโมจัยนโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรังตังสิรัสสานาม,ามิโรกัสสะนาถจวินายกัญญะกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโอตุสัมพันตระระยาจวินาศเามนตุธรมโมชโยชโชโยวิยะตัสสะสัตตุสัตเตสิ โลกัสวิสุทธิมารคเนียนิโกธรรมะธรัสธารีสาตาวะโอสันติกรสุจินโนธรรมังวรันตังสีรัสนามีโมหะปทาลังอุปสันตธาหังตันเตชะสาเตชยัสิทธิโหตุสัมพันตริยาจะวินาสะเมนตุสัทธมะเสนาสุขานุโคโยโลกัสปาปุปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธรรมังวิธิตังกับโรติสังฆวารันตังสิรัสามามีพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิทิง ตันเตชสาตเตชยสิทธิโอนตุสัมพันตะรายาจาวินาสะเมนตุก,ก้าบทสวดนมโมการอัตถกถานามโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสินโนนโมอุตตมะธรรมศสาสวาขาตัดเสวะเตธิทนะโมมหาสังคสาปิวิสุธธทธสีลัทธิติโนนโมโอมาตยรารัตถสัจรัตนตยัตสสะสาธุก,การนโมโอมะกาตีตัสสาตัสสาวตถุตะยัสสปินมโมกระปภาเวนะวิคัจฉันทุปัทวานามโมการานุภาเวนะ สุวัติโอวตุสักพัานามโมกรัลสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชาวา บทสวดมหาสมัยสุดเอวันเมสุตังเอกังสัมยังพักวาสเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวันในมหาตาพิกุสังเกนะสัติมเปจาเตหิพิกุเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจลโลกาธาตุหิเทวตายปุยนะสันนิปติตาหุนติพักวันตังทัศนยพิกุสักคันจะอัตโคจตุนังสทาวาสกิกานังเทวานังเอตตทโหสีอยังโขพักขวาสเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวันในมหาตาพิกุสังเกนะสันติปจญม มัตติภิกขุเตหิสเปหิวารเตหิทัศหิจโลกาธาตุลิเทวตาเยปุยนาสันติปติตาหุนติภักขวันตังทัศนัยภิกขุสังคัญจายานุนามยามปิเยนะภคะวาเตนุปัสสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภคะวัตโสันติเกปเจกะคาตาปเสนยามติตะขวตาเทวตาเสยตาปินามะพละวาปุริโสสัมบัญชิตังวาภาหังสปะสาเลยะภาษาลิตาวาภาหังสัมมินเชยยะวะเมวะสุทธาวัเสสุเทเวสุอัตตะรหิตาภคะวัตโตปุระโตปตุระหังสุ E อัตโคตาเทวตาภควันตาพิวาเทตวะเอกมันตังอตสังสุเอกมันตังทิตาโครเอกาเทวตาภควตโตสันติเกยังกัตังอาภาสีมหาสัมมียบวนาสมิงเทวกายาสมาคตาขจมหาิมังธรรมสัมมียังทักกิตายาวะอปราชิตาสังกันติอัตโคอปราทิตาภควตโตสันติเกยังกัตังอาภาสีอาภาสีตัตตพิกโกสมาธังสุจิตตังอัตโนอุชุกกรรมังสุสารถิวะเนตานิคขะเหตตวะอินทริยานิรักกันปิปติตาเตอัตโขอปราทิตาภควตโตสันติเกยังกัตังอาภา ติเคตวากีรังเชตวะปาริคาินทกีรังโหตจามาเมชาเจจะดันติสุทธาวิมาราจกุมนาสุพันตสสุนัคาติอัตโคอปารเทวตาภะคะวัโตสันติเกมังกาตมะปาศีเยเกจิพุตังสัจมานกคตาเสนเตเตขมิสันติปยัภูมิมายามนุสังเตหังเทวกายังปริปูเรสศติติอัตโคภะคะวะตพิขวมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทสัตสุโลกะทตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตาขาคตังทัศนายภิกขุสังคันจะเยติเตภิกขเวเฮสุอัติตามัทนานารันตศ สมาสตรพุทธเตสันติพรกวันตางเอตัปรมายวะเทวตาสันนิปติตาเฮสุงเสยยะถาปิไมหังเอตารหิเยปิเตปิขเวภวิสันติอนาคตะมัทนาราชโตสมาสตรพุทธเตสันติภควันตางเอตัปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตารหิเยจิกิษฐมิภิกขเวเทวกายังนามานิจิยิสัมมิภิกขเวเทวกายังนามานิเทศุสสามิภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนาทัสทุกังสังมาณสิกโรทัพัสิสัามิติ เอวันพันเตติโคเตพิคุภควะโตปัญจโสสุภคะวะเอตัโอจะ สีโลกะมนุกัสสามียัตภุมมาตัทิตายสิตาิวิคภะราิตตาสมหิตาุุสีหวาสันลิขามะหงสาิสัมพุโอทาตมะนัสสะสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปจัตเตยตววะในกปิลวตเวตโตมันตยิสัทธาสาวกิสัสสตนและเตเทวกายาภิกตาเตวิชนนาตภิกขวเจจตปมะกะลุงสุตวะพุทธสัสสานังเตสัมปตุระกุยานังอมนุสานะทัศนังอเเกสตามทธสุงสหัสังะลิงสเกสหสานะมนุสานะมัทสูง อภัยเพกนันต์มัสสุนทิสาสะพาภูษาอาหงตจะัตสภาราปิญญาเยาวะวัคกิตวันนจะกุมมาตโตอัมตะยิสัทธาสาวกเกศาสนาเนรเตเทวะกายาอภิกันตาเตวิชนาตภิกขะวียวันกิจยิสัมมิขีราอินุปปุปโสสตัสสหัสาวะยาขาภุมากัปิละวัตถวาอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมัทมานาภิกขุงมภิกุนังสัมิติวนัมจะสหัสสาเฮมาวัตายาคันนันโตวันนี้หนุวิติมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โพธรรมนาภิกษุณีพี่กุนังสมิติจงว่นังสตักขิราติสาอัสสายยักน์ตณะนันตีโนอิติมันโตจิติมันโตวันนวันโตยัสสินุโมธรรมนาภิกษุงีพี่กุนังสมิติจงว่นังอิเจเตโสรฬสสะหาสายยักน์ตณะนันตีโนอิติมันโตจิติมันโตวันนวันโตยัสสินุโมธรรมนาภิกษุงีพี่กุนังสมิติจงว่นังเวสามิตาปิสัสมาสายยักน์ตณะนันตีโนอิติมันโตจิติมันโตวันนวันโตยัสสินุโมธรรมนาภิกษุงีพี่กุนังสมิติจงวานังกุมพิโรราชคายโกเอลัลสันหิเวสนังพิโยนังสต นางปยิรุปาสติกลุ่มพิโรราชคายิโกโสปคัสมิติงว่านางปุริมันิมัจะที่สังราชาทัตตะลโตปัสสาสติขันธพานังอธิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตปิตตสภาวอินทนามามหาภราอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสศินมธรรมนาพิกมงพิกุนังสมิติงว่านางทักกินจะที่สังราชาวิรุตโนตปัสสาสติกุพันธานังอธิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตปิตตสภาวอินทนามามหพภรา อิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสสิโนมัทมานาพิกมงพิกุลนังสันสิมาณาปชิมันชะทิสังราชาวิรูปภโกปัสาสตินังขันนังอธิปติมหาราชายัสสิโตปุตตปิตัสภะวโินทนามาภพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสสิโนมัทมานาพิกมงพิกุลังสันมิตินังอุตตะดันชะทิสังราชากุเวโรตปัปสาสติยักขันังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสภะวอินทนามาภพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสสิ นงมัธมนาพิตรพิกลนงสม,มิติวนังภุริมาทิสังจัตตลัโทธเถระคินนาวิลุเโกปิจิเมนาวิลุปโกกูเวโรอ,อุตรังทิสังจตตุโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาท,าทันทะลมนาทั้งสุวรรณในกติละวัตเพเตสัม่มายาวิโนทัสาค,คูวันจัดนิกาสัทธามายาคูเตนดุเเตนทุวิปุจวิปุโตสหจันทนงก ja ามสิโตจักทินุมันทุติมันทุจักปนาโทปะมันโยต ทวสุตโตจมันตรลิจิตตเสโนจักันธัโพนโลราชาชันโนตโพอะกูปัญจ โดเจวะติพุรูสุริยวัชชาสายเตจันเยจลาชนนกันธปสหราชชุบพิมุทธมนาภิกขมุงภิกุนังสมิติวนังอัาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตจัจจะกับพลันสตลาอากูปยคาสหายติพิยมุนาทตัลธาจะอากุณาคายาสสินเไวรวันโนมหานาโคตสปะกัสมิติวนังเยนะคะราเชสหัสาหัลันติทิพาทิชาปกคิวิสุทธจักคูใหหายาสาเตวณัตมชัปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามาอภยันตานะคะราช นัมติสุปันนโตเกมามากัสิพุทโธสนาหิวจาหิอุปวะหยันตานคะสุปันนาจารณามากัสุพุทังชิตาวชิราหตเตนะสมุจังสุราชิตาปตโลวัสาวัตเซเตอิทิมโตยัสสินุกละกัญชามหาภิอิสมาอสุราธนะเวสสาเวปจิตติสุจิติจะปะหารโตนะมุจีสหัสตัญจะภริปุตตานังสเป จตนามักกาสันะหิตวัฒปะอิงเสนางราหูมันทะมุปะคัมมุขประโยชทันติพพันเตภิกขุนยังตัมมิติวะนังอโปจัตปฏ เทวปทวีจะเทโชวยุตตาคามุงวะลุณาวินาเทวสมุตจะยัตสัตสหเมตตากรุณาการิกาคุเทวยัสัตสีนงทัศใจเททัศทากายะสัตเป็นตะวันนี้น้อิติมันโตจิติมันโตวันนวันโตยัสัตสีนงทานมานาเิกกรรมุกุณองสมิจิมานาเวทูจะเทวสหฤจจะอัสมาจจะเวยมาชนทสุปนิสัตเทวันทะมาคูปุระกิตาสุวิยสุปนิสัตเทวสุวิยามาคูปุระ นักตันิปุรักิตวะคูมันทวลาหกกาวสตังวัตสววเตโทสกกะปุรินทเทโจเตเตทัจทะลายสัพเพนันตะวันในนม อิติมันโตชิติมันโตนนวันโตยศศีนนวมธมนาภิกมงพิกุนนงสามีติวันนางอัจคูสหพุเทวชลามกีสุาลิวลิจการเริชาจรมาภูิพานสีนววลุนาสหธรรมาจัจจุตาจัจเนชกาุริยะยจิลัยอากูวัุวัตสวนิโนทัศเตตัศถากายสปินานตวันนิโนจิติมันโตชิติมันโตนนวันโตยศสีนนวมนาภิกมงพิกุณนงสามีิวัน สมนามหาสมณานุสามนุสุตมากิทาปุตสิกาคูคูมโนปุตสิกาทากูฮาริโยเจวายเจโรหิตวาสีโนปารักามาห์ปารักากรเทวยัสสีโนทัสเตทัสศธาภยาสเปนะนตะวันนีโนอิทิมันโตชิติมันโตวันโนมันโตยัสสีโนบทธามานาปิกาโมงปิกุนังสมิติมานุสุขกาคารุมหาอาดุนาคูเวคะนณสาซาโอ โพธะตัคัยยาบรมค่ะกุเิวะปิจักขณาสัทธามตาหาลักขชามิสกกาจายสสสีโนธนายังอาคาปุจโนโยทิสาปิวัตสติทัสเจตทัศชาคยสเปนานตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันมันโตยัสสีโนมัทมนาริกขมุงภิกขุนังสัวติมังังเขมิยะติสตายยามาัตตาจายสสสีโนรมปิจักขละมาเสถาจตินามาจาสวานิมานนารติโนกุฏาคุปราณิมิต เตรษฐสัยาสรพนันตะวันที่หนที่มันโตติมันตนวันโตยาสธรรมนาที่กำงปิ้งอุ่นสัตั สัพย์เทตไดวะนิกายาสัพเพนันตะวันิโนนามันวะเยนะกัจจุเยตันเยสทิสอาสหปะกุตตะจาริมะกีลังอุภะตินนามานาเทวะังสเกตมุขตะรังนางคังจัตทวัสิตาสิตังสภามาปรามตโตจัปุตตาอิติมตโตสหัสสันกุมารุรติโตจัตุปะกัพพิฏิมานังสหัสพลมรรกานังมาภูมามิติทัตติอุปปัณโนจุติมโตเปตสมากายโยยัสสิโส เศรษฐอิสรากูปันเจกับสัตว์ทวติโนเตจันจัมชัตโตอาฟาหิโตบริวาลิโตเจจัสัเพยพิกันเตสินเทเทเวสปรามเกมาลเสนาิกันมิปันัาการนัสมันที่ยังเอธาขณะท่าพันธุาลภินามันทัพเมตุโอสัมมันตาบริวาลีจามวงมุนจิตาจินัง อิต <ged> ิฏัะมหาเซโนกนัตเนาเวสิยปนินาตะละมหัจะจะลังกตวานาเปลระวังยถาปุสโกเมโคธนายตโตสวินชุตโตสัตปจุทาวตีสังกุโตอัศยัปรเสถันจะสังภัายกวะวัตวานาจะถมากมันจะยิสสะสาวกิสาสเนลเตมมละเนาภกตาเตวิชาณาภิโค แต่จะตัดประมาณกับลุงสุตวะตพุทธสาสัจังบิตะราเคปะกะมุลในสังรมปิอินชัยยุกสเปวิชิตาสัพกะมามพยาติตายาสสิโนมนติสาปเฏิสาวกาเตชะในสุตติสิเพปุสวดมังคลาสิตาเกใสมังชพลาณังปฏิตานันเจเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตังมังคตมุตตะมังปฏิรูปเทสศวะโสจะปุเพกจะปตะปุญญาตาอัตตา สัมมาปาิฏิจะเอตามังคะระมุตตะมังพระหุสัจจันจะสิปัญจวิมะยวจะสุขสิกิโตสุภาสิตาจยาวจาเอตามังคะะมุตตะมังมาตาปิตุอุปทานังปุถะทารสักสังะโออนาคุลาจกรัมมันตาเอตามังคะะมุตตะมังทานังจัธรรมจริยาจักกายกาตัน นันจะสังฆโออนะวัชานิกขมานิเอตันมังคลมามุตตะมังอารติวีระติปปาม,ปมาชะปันมาปนาจะาสัญญมอูอปตะมาโทจะทำเม,มสุเอตันมังคลมามุตตะมังคารวโวจะนิวากโกวาโตจะสันติทีจะปตัญญุตตากาเลนะธรรมะสวรรค์เอตันตมังคลมามุตตะมัง ทันทีจะโสวจัตสตาสมันานัจทัศนังกเรณธรรมะสากระชัยตัมังคละมุตตมังตะโปจะพมะจาริยันจะอริยะสจานะทัศนังนิพานะสัชิกิริยาจะเอตัมังคละมุตตะมังพุทธะโลกะธรรมหิจิตตังยสนะกัมปติอโสกังวิรชังเขมังเอตัมังคระมุตตะมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัะมะปราชิตาสัมพัะโสทิงขจนติตันเตสัมังคระมุตตะมันติติดจังบ ส่วนรัตนปณิยังกินจิวิตังอิทาวาอุดังโมสเกสุวายังรัตนมณีตังนัตโนตัมมังคติตตะกเดนะอิทัมปิปุตเทรัตนปณิตังอิเตนะสัจเจนะสุวติอุตมะยังวิราคารามาตัมณิตังยะทัชฌาสกยังมณีสมาอิโตเตนะธรรมินาสมาติกินจิอิทัมปิทัมเมรัตนปณิตาอิเตนะสัจเจนะสุวติโคตุ ย่างพุทธเสถโธปลิวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตระิกัญญะมาหูสมาธินาเตนะสัมมณวิจติอิตัปิทัมเมรัตนามติเตนะเถนะทัตเจนาสมุติโอตุยต อัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริยตานิยุคานิโอนติเตทคิเนยัสคัจจสสาวกัตเเตสุทินานิมาปาลานิอิธัมปิสังเขรัตนนำปิใจเตนะสัจเจนะสุปัติโหตุเยสุปยุตตาณมัสสาทัตเถนะนิกามิโนโคตัมสาสนัมนหิเตปฏิปตามาตังวิไคหะลัทตทานิพุติพุชัปมานาอิธัมปิสังเขรัตนนำปิใจเตนะสัจเจนะสุปัติโหตุขีนังกุรานะวันัตทิสังภววิรัตตจิตายติเกพวะวสงเตขีนะพิชัยวิรุหิฉันทันิเพนติ ทีรยัตไทยมปฏิโออิทัมปีสังเครัตนาปนิกาเอตนาสัจนาสุทิโตุศึกษาบทสวดธรรมบทสหสวัตอัตตาเวชิตังเสยโยยาจะยังอิตะราปชาอัตตะพันตัสสะโพสัจนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนัันฑโพนัมารโรสหพมุนาชิตังอัตชิตังติราชะทาตถาลุปัสสัชนตุโนสิบสี่บทสวดเกตปุตสูรภาษิตะมิตัง เตนะภควาชาตชนะตา,ะตาปัสสตาอราหัตตาสัมมาสัมพุทเธนะเอทะตุมเมตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปรรมัตภรายามาอิติกิริยามาปิตะกะสัมปทานีนะมาตักกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการะปติวิตเกนะมาทิินิชานะคกันิยามาพพะรูปตายะ มาสมโนสมโนโนขารุยทาตุมเมเหอัตนาวเนยยาธอิเมธามะอกุศราอิเมธมา,า,ามะมสาวัจาอิเมธมามะวินยุขะคระหิตาอิเมธมามะสัมตาสมาทินนาอันิตายาทุขายาัสังวัตต,ต,อต,ตมมะะิอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาธยัทธา,า,าตุมเมเห อัตนาวัชเนยยาธะอิเมธามากุสราอิเมธรมะนวัชชาอิเมธรมาวินโยปัสธาอิเมธรมะสามตาสมาธินาหิตายสกายสังมตติอัทธตุเมเหอุป สามปัจฉะวิชาเวยาถาติสิบ์ห้าบุตรสุปปณยสูตรอุปน,ปนิยติช LIKE e. <c ười iono> ีวิตามัตมายุงฉลูปณิตตสานะสันติธานาเอตังมายังมะระเนเปขัมโนบุญญาณิกยิราทัสขาวะหานิอุปนิยติชีวิตามัะตามายังฉลูปณิตัสานะสันติตานาเอตังมายังมะระเนเปขัมโนโลกามิสังปัจฉะเหสันติเปขโยทกายนะสังยามวจายะทัเจตัสสาตังตัสสัต เสตตะุขขายะโหตียังชีวะมโนปะกะโรติปุญญังธรรมโมหะเวรคติธรรมะจารงธรรมโมสุจินสุขะมาวะหาติเฮสานิสังโสตเมสุจิเนนะทุกขติมขชนติธรรมะจารีสเพสังคารานิจติยถาปัญญายปัสสติอัตนะนิพินติทุเคสัมมาโควิสุทธิยาสเพสัพธราทุขขาติยธถาปัญญายปัสสติอัตนะนิพินติทุเคสัมมาโควิสุทธิยาสเพธรมะอนัตติติยถา ปัญญายปัสสติธรรมพินติตุเกสัมมาโควิสุพิยาสิบโกขวดตัวปัปปนาตชาโนปปนาตกันถานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตตาธัญญาเมทาวีตังคันเหยะปัปปนาตังพาหุงเวสารนังยันติปัปปานิวนานิจักอรามะรุกขเจตยานิมนุสสาพยาตจิตาเนเตนเนตังโคสารนังเขมังเนตังสารนังมตัมมะเนตังสารมา สัรนมาคามาสัมปทุกขาปมุตติโยจะพุทธจะทำมันจะสำคัญจะสระนังกะโตจะตาลิอริยะสัจจานิสัมมาปัญญาญาปัสสติทุกขังทุกขะสมุติประทางทุกขัสัจจะอจิกรรมังอริยันจะอัตถังกิกังทุกขูปะสะมะคามินงเอตังโกสระนังเขตังเอตังสนัมตมงเอตังสนัมมาคามาสัมปทุกขาปมุตติโย จ็ดบุตรสุขเทกระตะคาถาที่ตั้งมูนานวาคะเมืองยานาปฏิกันเคนะคะตั้งบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วมีคคลมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอุตติตังไปเหินุตตาปัสสัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลาไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนังจุยธรรมังตตตตตปัสสกิสัมพีรังสังกุปปังตังวิชามะนูกรูหเอกบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่งอนแงไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นนั้นเมื่อให้ปลุกพงเธิดอเจวะกิจมาดับปังโกช ัญญามาระนังสเวผึกทคาคำเพียนเศรษนวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุนะ่งณอิโนโนสังฆารันตินะมาอาเศนีนาัมาจุนะเพราะว่าความปัดเพียนขมจุาดาผู้มีเศนาใหญ่น,นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตเปิงอโหรตตะมาตันทิต,งต,งทต,ตังตังเวปเทกรัตตติสันโตอจิเตมุติติพระมุนีพุทธสมบย่อมเรียบุคคมีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียงมเกิดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีรตรีหนึ่งจะเดินด้วยป,จยปัจจารันีินะ ติดแป่บทสวดปัญจพิอินหะบทสวดพินหะ,ะปัญจเวกานาปะทาชลาธรรมหิชานนัง ชัดรังอนาตีแต่รามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงลงความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมามีพยาทิ้อนาตีแต่รามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงลงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมามีมรณะงอนาตีแต่รามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงลงความตายไปไม่ได้จัพเพรียเมตเียอิมนาเปหินงนาภาวรมีนาภาวเราจะระเบ e. ิดเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะสกันพีกรรมทายาทากรรมะโยนิกรรมปัญจุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมของกุฏิตนมีกรรมเป็นผป่วยผัวมีกรรมเป็นเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมไปที่เพื่อาศัยยังกับมังกรวิสามีการยนนางว่าปาปากังว่าตาสัทธายาทาไปวิสามีเราจะทำกรรมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นใจยากคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหนเอปินหังกุจจะเวกิตตปังเราต้องหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเพิ่มแล้วก็บทชสวดเทวตาอุโยชิตาขดายตุกะปตายจะนิตุกะพยาปตายจะนิพยาสุตกะปตายจะนิโสกาหุนจุสเปปนนิยตตตวเนสัมปทังิปังสเานิโมันตย ประสัมปติสิทธิยาธังธันตุสุทายะสีลังลักจุดสัพพะภาวนาพิร aja หุนตุขจันทรเทวตาพตาตะเปิพุทธะประพตราปิจิกตันจิยังพลังอรหันตานาจติเนาลักขันปัตติมิจตัสโว ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทันนะคะทายาเทวตาสันติวิหารวัินิถุยคาเลพุทธิคาลีตหิงตะหิงตาธรรมะธารมในะพภาวันตุปุชิตาสุถิงกโรเททะวิหารมันทะเลเทราจะมชายน้องว่ากาจะพิคโวสารามีการธนปฏิอุปัสักาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัมปานะปุตาสุกิตาภาวันตุเตชลาพุทธายปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอโธโวปปาติกานิยานิกังทำหาวรัง สัพเพปิทุกัสสกอรุตุสักยังถาตุจิรังสตังธโมธมัทธาราจุการสังโคโหตุสมะโควะอัถายะจะหิตยะจะอัมเหรคตุสัพธโมสัพเพปิธมัจริโยวุติงสภาปูเนยามะทามอริยปะเวทิเตบทสวดสภาพะปฏิธานาคาถาแปลบุญยสิธานิกตัสสะยานัญญานิกติ ปัญญาะตาน,นิเมสันเตสันจะภคิโนหนตุสันตานันตาปะมานามาักาเยปิตาคุณะวันตาจะไมาหัางมาตาปิตาธโยทิตาเมจายะทิฐิยะทิถาวาอันเยมชัชชตะเวนินโนสตาทิตติโลกัสมิงเตภูมาจะตุโยนิกาปจเกาจากะจะตุโวการาสังสระรันตาปะวะพระเวยาตังเยปฏิทานัมเฮอ,อันโมทันตุเต สยามเจตมังนัปชานันติเทวาเทวาเตสังนิเวทยุงมายาธินานาบุญญาณาอนุโมทนะเอตุนาสเพสตาสทาหุตุปเวราสุขชีวิตโนเขมัปปรปะทันจะปัปบ,บนตุเตสสาสิทธังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราใดาเป็นที่รักผู้มีครูมีบรรดาและปิดาของเขาเจ้าเป็นต้นที่ข้าเจ้าได้เห็นและแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นการมีเวนตั้งกันอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามคำเนินสี่ขันห้าและขันหนึ่งและขันแปดเอเลยขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัว์เราได้ทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้าแล้วข้อสัตว์เเเหล่่าาาาานน้้้้จงอออุมมททกรรไดยบบใสขขพี ตั้งหลยจึงแจ้งแก่สายล่าน้ำพเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่เราเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดและจงถึงทางอันกเสมเถิดขอ,ขอความหมองอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด โดยอนุภาพสัจจะอธิษฐานอนุพากย์ความเพียรและอนุสงฆ์การบูชาพระราสนาใจด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระถือพระประหิกและพระกระาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พลฉัตรทุกไปทั้งปวงขอให้เขาเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอท้อยเทพเทวบารย์ทางหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอันหน่อยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคกุฎกิ่งไปเลยพิรานโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบารบันิเวศวิหารตลอมจนวัตจุมงกุฎทั้งหลายที่สร้าและที่จะจัดสร้างขึ้น ขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิตธรรมมงคลในพระคัจจานต่างๆขอจงสำเร็จศักด์สิทธิ์ทุกการบรรทัดสาธุ